ที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวงนั้น
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรง กับการก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของ แปด คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด หลังจากที่เราได้ฟังเพลงแรกในชีวิตของพวกเขาทั้ง แปด คนในอัลบั้ม The Star เจ็ด กันไปแล้ว วันนี้เรามีภาพการถ่ายทำปกอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเขาทั้ง แปด คนมาฝากกัน พวกเขาจะสวยหล่อแค่ไหน บรรยากาศจะสนุกสนานเพียงใด ไปชมกันครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าถ่ายไปทำอะไร ไม่มีใครบอก ยังสงสัยว่าแบบ เฮ้ยถ่ายทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็บอกว่าไปถ่ายโปรโมทอะไรเงี้ยเฉยๆค่ะ ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็งงว่าทำไมเขาถึงไม่บอกรายละเอียด
ไม่ผมไม่ผมไม่สงสัยเลยเลยเขาบอกให้ตื่นไปถ่ายภาพยนตร์ก็ตื่น
ครับพร้อมครับหนึ่ง สองสาม
ยิ้มน้อยๆอ่าลองยิ้มน้อยกว่านี้อ่ายิ้มนิดเดียว
ดีครับ มา สองลูกสุดท้ายมาหนึ่งสองสาม
อย่าไม่เอาเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ยิ้มเจ้าเล่ห์ไม่เอา ยิ้มน้อยๆบอกว่ายิ้มน้อยๆยิ้มนิดเดียวนิดเดียว
ครับสุดท้ายแล้ว
อ่า
อีกนิดเดียวอ่ะหนึ่งสองสาม
เออ
สนุกครับมีประสบการณ์แล้วครับก็เราไม่รู้จุดประสงค์ด้วยครับว่าว่าจะมาทำอะไรเป็นอะไรยังไงครับก็เหมือนแบบว่าเขาจะไม่ใช้อะไรมากก็เลยถ่ายแบบเต็มที่กับมันครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยหน้ามันเพราะว่า เป็นตัวเองเลยเป็นตัวเองออกมาเต็มที่เลยอยากเสนออะไรออกมาเต็มที่เลยครับ ครับ ครับต่อครับหนึ่งสอง
มันก็หล่อแล้ววันนี้ผมก็เต็มที่กับมันแล้ว <laughs> ก็เพราะว่าพี่เขาช่วยด้วยครับแบบว่าเอามาอย่างนี้อย่างนั้นเราก็แบบว่า เราเราเราเชื่อพี่เขาครับเชื่อว่าพี่เขาถ่ายออกมาดีครับก็เลยก็เลยทำตามที่พี่เขาบอก
เริ่มเลยอ่า อ่ามาเรื่อยๆเลยครับ สองอ่าดีครับมองกล้องเลยตายิ้มมาหนึ่งสองดีครับจูเนียร์ครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง
ก็เกร็งน้อยลงครับ เพราะว่ามันก็เป็นมันก็มีประสบการณ์ตั้งแต่ครั้งแรกมาละ
นิดนึงอืมแล้วตากลับมาอ่าอย่าเกรงครับอย่าเกรงอยู่ครับแป๊บนึงครับ
เกรงนะตอนนี้ดู
เกรงเกรงไป
อีกข้างนึง
คอเกรงไปอ่ะผ่อนผ่อนคลายดูขา
อันนี้ข้างนึงขาขาขาตาม
กระโดดกระโดดทีนึงกระโดดทีนึงก่อนกระโดดเล่นๆกระโดดแบบเออเออผ่อนคลายแป๊บนึงผ่อนคลายอ่า โอเคพร้อมนะครับ
ชิดตรงนี้หน่อย
ก็จำไหม
ชิดทางนี้ไว้ชิดทางนี้ไว้หน่อย เดินชิดไปทางนี้หน่อยนะครับ โอเค อยู่ตรงนี้นะอ่ะ
ได้ครับ
ดีครับมองกล้องครับ
มองกล้องกลับมา
ดีครับ
ดี
ดีครับดีครับยื่นหน้าอีกนิดนึง
ยืนหน้ายืนคอนิดนึงอ่ะอย่างเงี้ยมาหนึ่งสองลองดูครับดีครับ
ครับไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆเลยครับเนสดีแล้วโอเคแล้วมาหนึ่งสอง ดีนั่นแหละผมปากนั้นดีแล้ว ดีครับ
ใช่พี่เขาช่วยบิวด้วยครับพี่ช่างภาพ
แปะล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋าหลังแต่บิดตัวมาเดี๋ยวอ่าไม่บิดบิดบิดแบบบิด ยังไงดีอะ
ล้วงกระเป๋าหลังมือเดียวมือเดียว
ล้วงล้วงล้วง
ล้วงกระเป๋าหลังมือเดียว
ท่าดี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 
เอาแบบพี่นะ
อ่าอ่าอ่า
หน้าตาดีทำอะไรก็ดูดีแหละมา
เออล้วงหน้า
มา โอเค หนึ่งสองสามดีครับ
ยิ้มอีกนิดยิ้มอีกนิดยิ้มอีกนิด
เนสหล่อแล้วโอเค
มันยากตรงตรงที่มัน อ่าพี่จอยบอกให้ยิ้มไม่เห็นฟัน มันก็เลยดูอาจจะดูเกรงบ้างในบางมุม
แต่สตาร์แปดคนว่าภูมิใจยังไงใส่เข้ามา ไม่ใช่แค่ยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวไม่รู้ ก็
หนึ่งสองก็ลืมขึ้นลืมขึ้นลืมขึ้นอะไรเงี้ย แต่ดีแล้วหน้าหน้าโอเคแล้วแต่อย่าเกรงแค่นั้นแหละค่อยๆแบบเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่าตรงข้างล่างโอเคก็ข้างหน้าขอขอแค่หน้าอยู่ก็โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนชุดครับผม หน้าหน้าอย่าดุไปหน้าแบบอมยิ้มนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าแบบดุไปมันจะดูแบบอาจจะลุกอะไรเงี้ยนะ ยิ้มยิ้มมุมปากนิดเดียวอะไรเงี้ยครับนะครับ หนึ่งสอง ลืมตานิดนึงหนึ่งสอง
แล้วก็บอกว่าให้ทำตาโตไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แต่ก็ยังมากกว่าจูเนียร์
สอง ขออีกห้าลูกมาเรื่อยๆเลยหนึ่งสอง ดีครับ
เรื่องเรื่องโพสไม่ค่อยไม่ค่อยเกรงแล้วครับแต่ว่าครั้งนี้จะไปหนักตรงที่แบบ วิธี เขาเรียกว่าอะไรครับหน้าหน้าตาต้องทำหน้าอย่างไรอะไรเงี้ยยิ้มแบบไหนตาต้องโตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ยากกว่าครั้งที่แล้ว
สบาย ดีอย่างนั้นแหละตาตาแบบเมื่อกี้
มีเวอร์ชันท่าสบายให้
ก็วันนี้เหมือนลุคเปลี่ยนไปบ้างค่ะดูแบบเป็นสาวเปรี้ยวขึ้นกรีดตาแบบโหแรงมาก
อีกนิดนึงครับเดโวขออีกนิดนึงหนึ่งสอง ครับต่อครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง ขออีกนิดนึงครับเดโวขออีกนิดนึงหนึ่งสอง
ดีครับดีครับ ดีครับดีครับ
สองสาม
มือนั้นหายไปนะคะมือที่เท้าเอว
อ่ากลับมานิดนึงกลับมา
เอามือเดิมเท้าเอวไม่ดีกว่าหรอ
ก็ไม่เกรงค่ะก็มีคิดเองบ้างแล้วก็พี่ๆเขาก็ช่วยกันดูให้ว่า ทำยังไงดีอะไรเงี้ย
ดีครับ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 
ดี เถิบเถิบมาข้างหน้าอีกนิดนึงตรงเส้นอ่าโอเค ครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ขอดูครับ หนึ่งสองสาม
ได้ไหมคะเห็นลาย
สองสาม ครับ
เข้าใจ feel แล้วว่าแบบน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ครับแต่แต่จะยากตอนที่ยิ้มด้วยเปิดตาด้วยเพราะว่าผมผมเป็นคนที่เวลายิ้มผมยิ้มแล้วแบบตาไม่มีอยู่แล้วครับถ้ายิ้มจริงๆครับก็แบบไม่มีตาเลยแบบตาจะจะตีไปเลยครับ
ดีมา อ่า
ดีดีดีตานะตานะตานะ
อย่าลืมหน้านะครับโอเคพร้อมครับหนึ่งสอง อ่า
มันแปลกๆอะ <laughs> ผมทำตัวไม่ถูกผมยังรู้สึกขัดๆแต่พี่เขาบอกโอ้ยดีดีดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเออดีก็ดี
อ่าลองเดินเออเออแบบนั้นอ่ะเหมือนจริงหน่อยเออแต่อย่าเลยอย่าเลยเส้นนะโอเค นั่นแหละอ่าอย่างนั้นถูกต้องมา พร้อมครับ หนึ่งสอง อ่าฮะอย่าเกรงหน้านะหนึ่งสองอ่าดี กดหน้าลงมานิดหนึ่งอ่าพร้อมครับหนึ่งสองเออหน้า
ดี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 
ครับ ต่อเลยมา หนึ่งสอง ดีตูมตามมาเรื่อยๆเลยนะปล่อยลงมาเรื่อยๆเลยตาแววตางั้นดีแล้ว คลิปลุกแบบเมื่อกี้ไว้อ่ะ ดีมากตูมตามหล่อมากดี ดี ครับ